สามสองหนึ่ง
หายไปแล้ว
เอาเอาละ
เอาเวรกรรม ถอยหลังด้วยอัตโนมัติ ตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่หน้าผาสิเนาะ
เออเออเจ็บเจ็บ
เป็นไรเจ็บ
กวดตกใส่หัว
ตก ตก น่าจะเอาน้ำมาด้วยเนาะ เหมือนถ้าถ้าไม่บอกว่าเนี่ย เอ้ยเจอน้ำ ถ้าเนี่ยแบบเพลงเนี่ยมาจากไมโครโฟนนะครับ เขาจะคิดว่าผมอะเอาซาวมาประกอบใช่แน่เลย ใช่ไหม
มาจากเมาเราไม่แล้วเจ็บมาจากไม่เราเอง
ไม่ไม่ไม่ เจอ redstone
เจอลาวา
เจอ redstone ครับ เรียบร้อย เธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงลาวา
Where are you
แล้วมันตรงไหน
น่าเจอแล้ว ขึ้นไปเหรอ
ขึ้นเหรอ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เดี๋ยวนะตอนนี้เราอยู่ที่ Y สิบสามอยู่ในชั้นที่มีเพชร
เฮ้ย มีเพชรเหรอ รู้ได้ไงอ่ะ
เราไปอ่านมา
อะไร
อ่านในวิกิไมน์คราฟ
ถ้ามีเพชร
โอ้น้ำน้ำน้ำโดนน้ำพัดสต็อปน้ำก่อน
กำลัง stop อยู่
เอาน้ำไหมอ่ะ
เอา
นี่ไงดูดเอาเลย
ดูดเลยเหรอ
ตรงรูเนี้ย
ดูด ดูดไม่ได้ เออ ได้ละ เรียบร้อย เอาแล้วก็เราก็เทน้ำไปแล้ว
นี่ เอา
ไม่ใช่ เออ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วครับ เรียบร้อยถังน้ำ อ่ะ เทแล้ว ได้แค่นี้นะ
ทานหนู
โอเค ลาวากำลังลดอยู่นะ
อะไรอีกละเนี่ย
จ้า
มา
จ้า ว่าอ๋อนัดกันแล้วค่ะ
เวรกรรม
จ้าจ้า
เธอไหนบอกว่าเข้าใจวะ
เฮ้ย เหมือนเจอไอรอน แต่ตอนนี้กำ กำมันซัด
เอาขึ้นมาข้างบน
เราขึ้น ต้องขึ้นไปตรงนี้นะ
เอามันตันนี่หว่า
เฮ้ย เกือบ เกือบ เกือบ
วู ในตัวมีอะไรบ้างอ่ะ
เกือบเต็ม มีมีทองคำหกอัน
<laughs>
มีเลด
โอ้
มีหินแดง redstone เก้าอัน แล้วก็มีหินเหล็กไฟ
เอาขึ้นไปเก็บก่อนไหม
หินเหล็กไฟหนึ่งอัน ไม่เอาต่อต่อต่อ
กลัวตายอ่ะเสียดายของ
ไม่เป็นไรมาเหอะน่ะ เก็บ เก็บ iron ก่อน
เอ๊ะใครทักมา
ทักอะไร Facebook เหรอ
เปล่าทักไลน์
เล่นไลน์ด้วย
ใช่ อู้ข้างบนฝนตกเหรอ
เปล่าไม่รู้สิ ก็อยู่ข้างล่างด้วยกันอะ
ได้ยินเสียงฟ้าผ่า จากในเกม
ในเกมนะ อยู่ไหนอะ เอา
อยู่
หายไปไหน
อยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เราว่าเราจะหาเพชรให้ได้ เราได้เพชรแค่หนึ่งอันเองอะ ยังไงเราก็ต้องหาเพชรให้ได้อะ อยากไปนรก
ไม่ในโลก แค่ในโลกปัจจุบันยังไม่รอดเลย
ยังไง เธอหมายถึงอะไรเนี่ย
แค่แค่อยู่ตรงนี้ยังไม่รอดเลยยังจะตายเลยไม่ตายเลย ได้ยินเสียงสเกล
เราก็ได้ยินเสียงธนูอ่ะ
ได้ยินเสียงฟ้าผ่าด้วย
ไม่ใช่ละ กินอะไรหรอแล้วกันนะ โอ้ยเพิ่มแค่หนึ่งอันเองเหรอ บ้าเป็นไรอ้าปากค้างเชียว มา มาสำรวจตรงนี้ให้ได้ก่อนเถอะ
สำรวจ ตรงไหน
เธออยู่ไหน เราจะเราจะต้องหาเพชรให้ได้อะ
อยู่ทางโน้น
เรา เราขุดไปข้างล่างเลยดีกว่า
เราอยู่ตรงลาวาไง
แล้วว่า
ลาวาลาวา
เหมือนเราได้ยินเสียง เอ้ย redstone
ตรงเนี้ยทุ่งลาวาชัดๆเลย
เออ เราเห็นเธอแล้ว เฮ้ยขุด
อ่าเราเห็นเพชรแล้ว
ไหน เออจริงด้วย
อู้ระวังระวัง
เสียดาย เยดโด
อู้ระวัง
ความสุขของพวกเรา
เฮ้ยอย่า
ตาย
เฮ้ยอย่า <laughs> เซฟทัน <laughs> อ่ะตกไปแล้ว
เก็บไม่ทันอ่ะ
ฮือ ได้มากี่เม็ด
ได้มาเม็ดเดียว
เออยังดียังดียังดี
ขุดตรงนี้ให้หมดเลย เอาให้หมดไปเลย
ปักให้
จอบเราจะพังแล้วนะ
เรามีจอบหินอันหนึ่งอะ
เดี๋ยวนะ เรามีจอบเอามาอันเดียว เดี๋ยวไปเก็บน้ำก่อน เฮ้ย มีเพชร เอ้ย ไม่ใช่ มีทอง
ทอง
มีเลส เอ้ย iron แล้วก็ทอง แล้วก็ redstone แลมเบย
ไว้เป็นคนขุดทองนี่เอง
ทะลึ่ง
<laughs> เฮ้ยเรายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะเราแค่บอกว่าขุดทอง
นั่นแหละทะลึ่ง
เราคิดไปเองอะ
<laughs> เธอก็คิดไปเองเหมือนกัน
เราไม่ได้คิดไปเองเราแค่พูดไปงั้น
ขุดก่อน เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ยินเสียง
skeleton skeleton
ตรงไหนเนอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ตรงไหน
Help me somebody help somebody help warning warning it's under attack warning warning it's under เอ้ย take you กำลังไป
อุ้ยอ่ะ
จะระวังตายระวังตาย
อุ้ยลาวาลาวาลาวา
เราหลบก่อน หลบก่อน หลบก่อนเอง เธอหลบก่อน เราต้องหลบ มานี่ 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 เร็วๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกให้มาเร็วๆ เดี๋ยวตาย ตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เวรกรรม
ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวเราจะล้างแค้นให้เธอเอง
แย่ข้างบนหิมะตกจริงๆด้วย
ล้างแค้นให้เธอเรียบร้อย
ของหายหมดเลย
ลงมานะบัดนาว ลงมาเร็วๆ ขอสั่งให้เธอลงมา เธอหน้า เร็วๆ เดี๋ยวของหายนะ
ยังออกจากประตูไม่ได้เลย
โอเค อุดเรียบร้อย ทิ้งของอะไรทิ้งไปให้หมดเลย
ฝนตกแล้วเซิร์ฟ lag อะ
ข้างล่างไม่เห็นแหลกเลยนะ ข้างล่างก็เฉยๆอ่ะ
แต่ข้างบน lag มากแล้ว
กำลัง กำลังขุดทองอยู่ ได้ทองมาหมดแล้ว ยังไม่หมด
ก็แต่ว่าอยู่ตรง
เฮ้ยมัน drop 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 มัน drop อยู่ มาเร็วๆ เร็วเข้า มายัง มายัง ค้างคาว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ตรงมุมไหนเราหาไม่เจอเห็นชื่ออยู่ไกลๆไม่ใช่ทางนี้
เธอมาเร็วๆ เออ เราจะรอเธอนะ โอ้ย ลาวา เวรกรรม เร็วเข้า เร็วเข้า อ่ะจริงๆนะ เราอะตอนนี้จะ craft แต่จะเล่น ไอ้จะ cast เกมแต่ Minecraft เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เพราะว่าเกมอื่นอะเราเคย cast แล้วแต่ว่ามันภาพไม่สวย ทีเนี้ยเซิร์ฟเก่าเราปิดไปก็เพราะว่าคุณภาพมันไม่ดีเราเลยเน้นคุณภาพมากกว่าวิดีโอแล้วยอดวิว
อ๋อ อืม
อย่างเงี้ย มันจะได้สนุกสนุกมากกว่า จริงไหม ตรงนี้เหมือนจะเห็นซอมบี้นะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
มาเร็วๆเข้า
อยู่นี่ข้างหลัง
ดีมาก เหงื่อออกท้องอ่ะ เหงื่อมันตกถึงท้องเลย
ขอทอชหน่อย
แป๊บ
อินตามมาด้วยเลย
เหงื่อเราตกถึงท้อง เฮ้ย ของไม่ drop drop เปล่า
ตอบนี่ไง
เอาไป เออ ดีมาก เอาไป
ตอนนี้เราขำอ่ะ
อะไร
ธนูปักตรงปากเลยอะ
เราอะนะ เออเฮ้ย
เออ
ปัก เออ หายแล้ว หายแล้ว ธนูปักปาก
หายไปแล้ว
เอาขึ้นไปเก็บก่อนเถอะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเราลงมาอีกครั้งนะครับ อ่ะ ไม่ได้นะ
มันไปอยู่ตรงไอ้นี่พอดี
ลาวา เฮ้ย ได้ยินเสียงซอมบี้
ตายเลย
ตายแล้ว
ตกเหล็กมาสามอัน
พาไป พาไปตรงนั้นหน่อย ที่บอกอะ
ไป
ได้ยินเสียงซอมบี้อะ
นี่ไง
เจือนเลย อ่ะ เอาทอสไป ไปเถอะ ตอนนี้เราก็จะมาขุดเพชรขุดทองกันนะครับ <laughs> ขุดทอง
ขุดทอง
รู้สึกว่าเธอจะอินกับคำนี้มากเลยนะ
คุณเคน้อยของเราจะขุดทองตามทันไหมหนอนี่
โอเค อย่าเพิ่งตรงนี้ก็มีไอรอน แต่ว่า
รูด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 
เราต้องอุดก่อน เออ อย่างนั้นแหละครับ
อู้อู้อู้อุ้ยข้างหลังข้างหลัง
เอาเธอเธอลืมไปลืมไป เราคราฟที่ขุดเหล็กมาด้วย อ่ะ เอาไป
มามามา
เราต้องมีใจนะครับ เพราะเราอยู่ร่วมสังคมเดียวกัน หมายถึงอยู่เซิร์ฟเดียวกัน <laughs> เอ้ย ตกลาวาตายเลย เสียดายอ่ะ เธอ เธออย่ามาใกล้เรานะ เพราะมันบัง โอเค ทำอย่างนี้ใช่ไหม เอาน้ำมาจากไหน ไปเถอะ ไปขุดเพชรกัน แล้วก็ขุดทองด้วย <laughs> ไปไป
แม้เน้นจังนะขุดทองอ่ะ
ทำไม
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไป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  เฮ้ย ได้ยินเสียงซอมบี้อีกแล้ว
ถือดาบไม่รอเลย
ทางไหน
ข้างบนมีทองอยู่สองก้อนที่เห็นนะ
เท่าที่เห็น
แล้วก็มีตรงนี้อีกขึ้นมา
ไหนเพชร ไหนทอง
ขึ้นขึ้นมาแล้วจะขึ้นไปยังไง
ไหน เฮ้ย
มา
เดี๋ยวดูข้างหลังให้
มามาขึ้นมาขึ้นมาเลย
เออ ตรงนี้แหละ
เออมันอยู่ตรงไหนหนอ
โอ้โหย ซอเฮ้ย เจอเพชร
เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้
เจอเพชร เจอเพชร
ตรงนั้นแหละที่เราบอกว่าเจอเพชรอะแต่ว่าตรงนั้นเอาไว้ก่อน ไหนหนอเพชรที่เราเจอนั้น แป๊บนะหลง หลง
หลงใช่ไหม
ไม่ใช่ทางนี้
หลงเหรอ
มันจะเป็นหลุมหลุมลงไป
เธออยู่ไหน เห็นชื่อ ชื่อเธออยู่ เอ๊บ
เอโอ
ตรงไหน ตรงไหนนะ นำทางไปเลย เฮ้ย เจอไอรอน กดไอรอนก่อน
เอ้าเอ้ามาผิดทาง
หน้าข้างบนก็มีเพชร ไอ้ทองถูกแล้วถูกแล้ว
ทอง
มาถูกแล้ว เธอนี่เบอร์แล้วนะ
ไม่มันมีอีกที่หนึ่งที่มันจะมีเพชรด้วยอะสองก้อน จำได้ว่าปักท็อตไว้เยอะ
เออ หมาเห่า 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 หมาเห่า
ๆเห่า ข้างบ้านเห่า
ข้างบนก็มีนะ
อันนี้มีลาพิษ
พีช ลาพิษ สีน้ำเงินเนาะ เดี๋ยวไปสำรวจข้างบน
แล้วก็มี ไอรอน
ไม่ ไม่เห็นเจออะไรเลย เอ้ย ได้เจอทอง นี่ไง นี่ไง เจอแล้วมาดูดิ ข้างบนมา มานี่ มานี่
ดูเดี๋ยวหาชื่อก่อนเจอละ
มาเราขุดแล้วนะ
พุดเบย
ขุดแล้ว เออไปข้างล่างเลย
ตกมาอยู่ที่เราหนึ่งก้อนสองก้อน
เฮ้ย
สามก้อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว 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 เมื่อกี้จอบพัง
ไหนอะ
กดเรียบร้อยครับ ภารกิจสำเร็จเรียบร้อย ภารกิจการตามหา ไอ้ขุดทอง <laughs> ภารกิจขุดทองสำเร็จแล้ว
ภารกิจขุดทองเชียวนะเป็นภารกิจที่ใหญ่มากขุดทอง
เอิ่ม ภารกิจขุดทอง
ภารกิจขุดทอง
ชื่อภารกิจมันทะลึ่งทะลึ่งยังไงก็ไม่รู้นะ
ก็อย่าคิดสิ โธ่
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าคำว่าขุดทองในที่นี้หมายความว่ายังไง
ขุดทองอ่ะเป็นเป็นคำคำหนึ่งที่ใช้เวลาแบบพวกนักนักขุดแร่อะไรอย่างเงี้ยไปขุดกันไง
อ่ะ แล้ว
แล้วเจอทองเนี่ยก็เรียกว่าขุดทองเจอแล้ว
ไหน
เพชรเพชรเพชร
เพชร เฮ้ย เขาขอเป็นคนขุด
อืม
ไหน
โอ้ย โดดไม่ขึ้นเนี่ยข้างล่าง
แลมเบย
แล้วภารกิจที่สองของเราคืออุด
เก็บเพชร เอาอุดอุดหาประแสงอะไร
กูวินเย่แล้วก็วิ่งหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวบวกเดี๋ยวบวก เดี๋ยวบวก เดี๋ยวเจอบวก หายไปไหน ไปไหน ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเผาเลย เผาจะเผาแม่งเลย ไหนหนีไปไหนหนีไปไหน
อย่าเผานะ
ฉันจะเผาแก
อย่าเผานะมี redstone อยู่กับตัว
ไหน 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 ฉันจะเก็บ
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งทางนี้ไม่คุ้นทางนี้ไม่คุ้น
เอา สตันอยู่กำลังสตัน
อุ้ยอยาอุ้ยยาตก
กำลังสตันอยู่ สัตว์ สตันอีกแล้ว อยู่ไหนเนี่ย เธออยู่ไหนอ่ะ
อยู่ อยู่ในถ้ำ
อย่ากวนประสาท อ่ะเร็ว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 
อยู่ตรงไหนไม่รู้บอกไปถูกมันเป็นทางใหม่เลยมา อ๋ออยู่ทางนี้นี่เอง
ชั้นนี้มีแร่เยอะดีนะ
มาเดี๋ยวเรากลับไปละ
แร่เยอะดี เธออยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อยู่ในเลวีนครับ
เฮ้ย อยู่ไหน ไม่เล่นแล้ว อย่า
อยู่ เดินตามทางมาเรื่อยๆอะเดี๋ยวเดินกลับไป
ออกมาเหอะออกมาเหอะ อยู่ในทางเหมือนกัน จะ redstone ตรงนู้นมีน้ำระบายออกมา
เดี๋ยวมองหาก่อนมองหาชื่อกัน
โอ้ย สตันอีกแล้ว น่ารำคาญที่สุด เกลียดสตันนัก ไม่ ถ้าผมซื้อคอมใหม่อะ ผมจะแคสเกมอื่น
อ๋อ อันนี้ยังไม่ซื้อเหรอ
ไม่ อันนี้ซื้อมาได้สองปีแล้ว
อุ้ยหิวตาย
ตอนนั้น หิวตาย ตายแล้วเหรอ
ยังยังยัง
ไม่เอาอะไรลงมา ไม่เอาอะไรมากินด้วย
กินเนื้อซอมบี้พังชีวิตไปก่อน
เฮ้ย เจอไอรอน
เออ
เยอะด้วย แลมเบย นี่คือภารกิจขุดเหล็กกับขุดทองแล้วก็ขุดเพชรนะครับ ทำไมฉันต้องเน้นคำว่าภารกิจจังเลยนะ พี่ชาป้า เออ ตอนนี้ทางใหม่ไม่คุ้นอะ
เอาอยู่ไหนเห็นชื่ออยู่ไกลลิบๆเดี๋ยวเดินไปหา
อยู่ทางใหม่ อยู่ทางใหม่
เออ เอาชื่อหาย
เราเจอ redstone เฮ้ย เราเจอ iron อีกแล้ว โชคดีจังเลย ทำไมฉันโชคดีอย่างนี้เนี่ย
เห็นว่าชื่ออยู่ตรงหน้านะแต่เดินไปไม่ได้
เฮ้ย เจอ red เอ้ย iron อีกแล้ว เยอะจังเลย เยอะจงเบย เยอะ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 
เห็นชื่ออยู่บนหัว
หัว
เจอละเจอละ
หัวอะไรหัวอะไร
ไอโอ เฮ้ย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 
ตาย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 เอาขึ้นเอาขึ้น
เย้ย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 ไม่เอาไม่เอา
โอ๊ยโดนเองโอ๊ยโดนเองเฉยเลยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยตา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 ย
ขอให้โดนเอง
เวรกรรมเวรกรรมตามทันครับจะไปแกล้งคนอื่นแต่โดนเอง อีโกนัว
ทันไหมทันไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ทันไหมทันไหมอ่ะอ่ะอ่ะ
thank you <laughs> ขอโทษ ขอโทษนะ จะแกล้งคน
ไม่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 ไว้ใจแล้วอะ
<laughs> ขอโทษ
เริ่มไม่ไว้ใจแล้วอะ
อะไรกันโอเคอันนี้ไม่แกล้งแล้วจริงๆไปเถอะ ไปทางนี้ทางนี้
ไปทางไหนอะ
ทางนี้นะ อยากขุดเพชรอะ ไอ้ขุดทอง
เออ
อะไร
เราไม่ได้คิดอะไร
ตันตันตันทางตัน เอาน้ำมายังเนี่ย
นี่ไงน้
ไหนน้ำ อืมไปเถอะ
ำตอนนี้มีของกินไหมในตัว
เมื่อกี้แล้ว มี
แบ่งหน่อย
เอานี่ เดี๋ยวไปตรงโน้นไปตรงโน้น อยู่ตรงโน้นข้างล่างเออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไง
ไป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  รู้สึกว่า part นี้จะยาวเฮ้ยจะ
อ่ะ
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาเสียน้ำเสียน้ำไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
ลาพีช
ทางนี้ก็ได้
อันนี้อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่
พี่ข้างบ้านมาชวนไปเล่นตีแบดละ
เออ
แต่ยังไม่ไป
เฮ้ยเจอ ไอรอน
ไอรอน
เฮ้ยมันมาทางนี้อ่ะรอดรอดรอด รอดครับผมรอดแล้ว ไอรอนทางนี้ทางใหม่นะ ใช่ไหม
ทางใหม่นะรู้สึก เดี๋ยวพี่
เอาเปลืองน้ำไหมน่ะ ฟังเสียงอีกแล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ยข้างบนมีไอรอนอีกแล้ว เยอะด้วย เยอะมากๆเลย จะมากล่าวลาใช่ไหม
เปล่า
และอะไรอ่ะ
พี่ข้างบ้านเดินเข้ามาตรงโต๊ะคอมไงก็เลยปัดปิดแบบปิดไมค์
กลับทางเดิมทางนี้ไปไม่ได้
เดี๋ยวค่อยไป
ตอนนี้ฉันกำลังหนาว เอ้ยร้อนสิ
<laughs> หนาว
ร้อนร้อนร้อน ต้องร้อนถึงจะถูก กลับทางเดิมกลับทางเดิม
ขอขุดถ่านอีกนิดนึง
โอ้ยสตันอยู่อีกแล้ว เอาไปทางไหน เอาไปทางนี้ ตามมาเองนะ
โอเค
กำเบย เสียงดังจิบเป่ง อันนี้ทางเดิม นะครับ คุณรู้ไหมว่าการหาเพชรเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลย ตอนนี้ผมเหงื่อออกทั้งตัวเลยนะ ชีวิตจริงอะ ของจริงนะ เหงื่อออกทั้งตัวเลย
เหงื่อออกเพราะทำกิจกรรมในร่ม
ทำอะไร
เล่นคอมไงอ้าวหรือไม่จริง
ก็จริงอะนะ เราจำได้ว่าตรงนู้นมีเพชรอยู่
เราจำว่าเหมือนตรงไหนนะที่ว่าเราเจอเพชรสามก้อนแต่เรายังไม่ได้ขุดกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปนรกไหม
เอาไปได้เหรอ ฮะ
ไปนรกไหม
ไม่เอาอ่ะ เสียของ
เราเสียน้ำฟรีไปหนึ่งบล็อก
เอาไปไหนอ่ะ
เอ้ย
ไอ้ นึกว่าตก
ตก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 
ตายยัง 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 ตายยัง
ยังยังยังไม่มีน้ำด้วยอ่ะตายลาโลกบ๊ายบาย
ตายแล้วเหรอ
โชคดี
บ๊ายบาย เดี๋ยวเก็บของให้
ของอยู่ตรงไหนเรายังไม่รู้เลย
แล้วเมื่อกี้เป็นอะไรตาย
ข้างบนฝนตกอีกแล้วครับ
ถ้าอยู่ไปนานๆมันจะอยู่ยากขึ้นใช่ป่ะ
อืม
ได้ของแล้วครับ ธนูด้วย เฮ้ย แถวนี้มีซอมบี้ แถวนี้มีซอมบี้จริงด้วย น่ะ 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 ไม่ใช่ครับ ตก ตกอะไรตาย ตกอะไรตายอ่ะ
อืม
มันได้ยินเสียงสเกลตันนะ แล้วได้ยินเสียงของพลังงานบางอย่าง จำได้ว่าแถวๆนี้มีอะไรอยู่นะ เพชรเพชรเอ้ยเฮ้ย
มันแหลกจริงๆหรือว่าเราคิดไปเอง
คิดไปเองหรือเปล่า
คิดไปเอง
เดี๋ยวตัดไปตอนเจอจุดไคลแม็กซ์เลยนะครับ แม่ง ผู้ชมอาจเบื่ออะไรก็ได้ เนาะ ถ่ายก่อน กดอัดก่อน โอเค
อ่ะขุดให้รู้ว่าตรงนี้มีเพชรไปแล้วจ้า
เราก็เจอเพชรนะครับ อย่า อย่า อย่าขุด อย่าริอาจขุดเด็ดขาด ฉันจะเป็นคนขุดเอง
ไม่ขุดหรอกนะไปแล้วจ้า
โอเคนะครับ ผมจะเป็นคนขุดเอง ขุดทอง มีตรงนี้ก็มี
ได้ข่าวว่านั่นคือเพชรนะไม่ใช่ทอง
ได้ข่าวเหรอ ได้มาจากไหนอะ
เอ้ยตกอย่าตายนะ
ใครตก
เราตกจ้ะ
ชีต้า เธอ เธอเป็นคนดีมาก ได้เพชร
ว่า
ได้เพชรมาแล้ว เย้
อ่ะเอาขึ้นไปเก็บไหม
โอเค เธอเป็นคนดีมาก ชีต้า เอ้ย ไอเรนเนาะ ก็ว่าหาเพชรตั้งนาน โอเคนะครับ
เราอยากได้กระแป๋งอะ
สำหรับ part นี้เราก็จบไปก่อน สำหรับ part นี้
พาร์ตี้ชื่อว่าขุดทอง
เออ ขุดทอง ภารกิจขุดทอง โอเคจบนะ
พูดแทรกเข้าไป
ภารกิจขุดทอง จบนะครับ bye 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 ดิ
บายบานบานบาน